หม่อมฉันได้เตรียมเครื่องเสวยที่ดีที่สุดไว้แล้วเพคะ เจ้าน่ะเหรอ
มันคืออะไร
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนจ้า ลูกอีสานแฟมิลี่คนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บแซ่บแซ่บกับไม่เลยจ้าวันนี้จะพามากินหมูกระทะจ้าอยากกินหมูกระทะแต่ว่าไม่อยากไปกินอยู่ร้านเนาะเฮ็ดกินเอง มันได้หลายกว่า มาจ้ามากิน ย่างแล้วเหลือแต่สิกินมาเลย โอ้ กุ้ง อืม อืม มันโดนกินเทียแซ่บ อืม อืมฮ้อน มือพูดผู้ย่างกันเด้ อืม สุกแล้วอันนี้ ฮ้อนๆเลย เป่ากันเด้อ You eat this one. มันฮ้อน กินแต่มันบ่ฮ้อนเลย It's hot. อืม น้ำซุป โอ้ โอ้ อืม เอาคอนท้อง กระเทียมย่างจนใหม่ ดอกเพชร ผู้ย่างก็ย่างผู้กินก็กิน ฮ้อน